อันนี้ฉันอยากทำนะ
เออไปดิ
แต่อันนี้ใช่ไหมที่เขาจะแจก
ก็ ใช่
5 คน
ห้าคนห้าคนเลยไปทำฟรีได้เลย
คุณหมอครับทำไมไม่ฉีดยาชา
ยาชาก็ปวดเหมือนกันครับ
เจ็บอะไรหลายรอบอะพี่
เจ็บรอบเดียวครับ
ฮัลโหลทำอะไร
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ค่ะอันนี้
ซันมันแอบคุยกับใครไม่รู้ทุกคน
เออ
มั่วแล้วสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมีคลิปเปิดมือถือ
เออใครอยากรู้คลิปเปิดมือถือ
สวัสดีค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Followme Official นะคะทุกคนวันนี้นะคะพี่กุ้งชวนซันมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับการลดน้ำหนักความสวยความงามนั่นเองโอเคสำหรับวันนี้นะคะซันก็จะมาเล่าถึงการลดน้ำหนักของซันนะคะถ้าสำหรับซันอะบอกเลยนะว่าซันลดน้ำหนักครั้งนี้ที่ลดมาได้10 โลซันไม่ได้ออกไม่ค่อยออกกำลังกายเลยนะทุกคนจริงไม่ค่อยได้เอาไปออกกำลังกายเลยส่วนน้อยมากๆซันจะไปเน้นเรื่องลดอาหารแบบไม่ได้อดนะแต่คือซันอะกินข้าวปกตินะกินเช้ากลางวันเย็นปกติ
เฮ้ยจริงอะ กินยังไงกินปกติกินด้วยช้อน
กินได้มือบ้างพี่
เอาเหรอ
ก็คือว่ากินปกติเลยแต่ว่าแค่ลดปริมาณลงให้มันแบบน้อยกว่าเดิมอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่กินของจุกจิกอะพี่น้ำอัดลมอย่างเงี้ยเมื่อก่อนซันกินวันละแบบลิตร2 ลิตรอะปกติคือไม่กินน้ำเปล่าเลยจะกินแต่แบบกินข้าวก็จะกินคู่กับโค้กมันก็เลยทำให้ซันอ้วนนะคะเพราะว่าน้ำอัดลมนี่ก็แบบสุดๆแล้วก็อ้วนเหมือนกันแล้วก็ทั้งขนมขบเคี้ยวเมื่อก่อนซันต้องซื้อแบบมาติดห้องโดยที่แบบนอนกิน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 มันก็เลยทำให้อ้วน
อ้วน
นะคะแต่หลังๆมาช่วงที่มาลดน้ำหนักก็ลดขนมไม่เอามากินนะคะไม่เอามากินแต่ว่ามีกินบ้างแต่นานๆกินทีนะคะแล้วก็น้ำอัดลมก็ลดลงจากเดิมเยอะมากๆพอเริ่มเบาน้ำอัดลมแล้วมากินแบบปกติกินน้ำเปล่ามากขึ้นทำให้มันถ่ายดีขึ้นแต่ปกติที่ซันอะ2 อาทิตย์ขี้ครั้งอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้โห
จริงคือแบบลำไส้เน่าอะ
ใช้คำว่าเออก็ได้ไหม
ไม่อะมันน่ารักไป
คลี่
อุนจิ
ครี่คือแบบเมื่อก่อนแบบ2 อาทิตย์ครั้งอย่างเงี้ยซึ่งแบบลำไส้มันเน่าอะทุกคนแบบกว่ามันจะ
เธอเอามันไปไว้ตรงไหนของร่างกายเธอเนี่ย
ก็ทำให้มันตันไงมันถึงตันแบบตันถึงตอนนั้นไงแล้ว
อ๋ออ้วนคลี่อ้วนคลี่
อ้นครี่ค่ะครี่ทอดครี่อย่างเดียวเลยพอหลังๆมาพอเริ่มปรับการกินเริ่มลดนู่นลดนี่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้ขับถ่ายดีขึ้นเวลาแบบกินอะไรลงไปแบบปกติจากแบบ2 อาทิตย์ขี้ครั้งก็จะกลายเป็นแบบกินลงไปแล้วก็พักหนึ่งสักพักหนึ่งมันก็จะแบบปวดท้องขี้ก็จะไปขี้เลยต่อสายตรงปุ๊บป้านเลยแต่ลดมาได้10 โลถือว่าไวมากเลยนะ
แล้วกินอาหารอะไรบ้างอะเมนูอะไรบ้าง
ฉันกินข้าวปกติเลยเพราะฉันไม่กินผัก
หรอ เอาไม่กินผักด้วย
ใช่แต่ฉันกินข้าวปกติอยู่ได้ปกติแต่แค่ลดปริมาณลงนี่ทุกคนฉันมีอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากลดน้ำหนักแบบฉันนะคะรู้สึกว่ามันยุ่งยากนะคะก็อยากหลอกลวงก็ต้องถามพี่อ้อยแล้วนะคะจังหวะนี้เพราะพี่อ้อยก็หลอกลวงเรื่องน้ำหนักนะคะมันมีวิธีอะไรพี่อ้อยมันมีวิธีอะไรนะพี่
อ๋อ
ไม่แกใจร้ายอย่างงี้แกบอกว่าพี่หลอกลวงเรื่องน้ำหนัก
ใช่พี่หลอกลวงพี่ไม่ได้ลดจริงๆหนูอะลดจริงๆ
แกเราจะแบ่งกันนั่งได้ไหมเก้าอี้มีตัวเดียว
ฉันนั่งครึ่งตัว
ฉันนั่งตักเธอได้ไหม
โอ้ มา
เออ
มันมีวิธีอะไรที่พี่ไปทำมาที่แบบ
หน้าไงทุกคนหน้าสำคัญมากเวลาแบบว่า
ใช่ใช่แต่จริงๆนะ
คือถ้าหน้ามันเรียวอ่ะ
มันจะดูเราผอมลงเยอะมาก
เออมันจะดู เนี่ย ถ้าทุกคนดูในเพจอ้อยจ๋าลูกไม่สวยเห็นไหมคลิปแรกๆแบบอันปังแมน
เฮ้ยแต่จริงหน้าเรียวขึ้น
เหมือนแกตอนนั้นไง
เหมือนหนูตอนที่แบบบวมๆอ่ะแบบออกกล้องทีแม่งแบบโป๊ะ
คือหามุมไม่ได้แบบนั้นเลยอันนี้พี่อ้อยก็ไปจัดสรรความงาม <laughs> ก็คือว่าที่พี่ไปทำมันจะเป็นตัวไลโปวีไลโปวีมันก็เหมือนสลายไขมันหน้าคือเมื่อก่อนพี่ใส่แว่นแกคือแก้มเนี่ยจะ
มันดันแว่น
แกเป็นไหม
เป็น
ช่วยค้ำช่วยค้ำ
แก้ม แล้วแบบ
มันค้ำแว่นไว้อยู่
แล้วเวลาเราทาแป้งไปเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแว่น
ใช่มันจะเป็นรอยแว่นที่แบบเรามันดันเหมือนทุกอย่างมันดันแว่นมันก็ดันแก้มแก้มก็ดันอยู่อย่างเงี้ย
นั่นแหละของพี่อ้อยก็จะไปฉีดแบบไลโปวีตรงแก้มบนแก้มล่างแล้วก็เหนียง
ให้มันลดลงใช่ไหมแต่ว่าหน้าดูเล็กลงแล้วมันก็ทำให้ดูผอมจริงๆนะมันเห็นผลไวด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่โอ้แต่ไวมากเลยนะ
มันสลายไว
นี่ไงถึงบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าขี้โกงนะคะทุกคน
แต่เราก็ต้องคุมน้ำหนักนะไม่ใช่แกไปฉีดมาแล้วแกก็แบบ
หน้าเล็กตัว
กินแหลกเหมือน
โอ้โหกินแหลก
ถ้าอยากเอาง่ายๆว่าถ้าอยากเห็นผลแบบมากๆก็คือว่าต้องควบคุมไป
ที่ก่อนหน้า
เดี๋ยวให้ไปดูภาพดีกว่าเพราะว่าวันนั้นเก็บภาพมาอยู่
ด้วย ไหน
เก็บภาพมาเดี๋ยวให้ไปดูว่า before after มันโหดร้ายไง
ไหนขึ้นรูปเลยอยากเห็น
ขึ้นคลิปวิดีโอเลยจะได้เห็นเดี๋ยวเขาเอ้ยใช้แอปดีเปล่าว่า
อ่ะดู อ่ะไป
ถึงแล้วทุกคนอยากจะบอกว่าคนเยอะมาก
มากใช่ไหม
คือถ้าไม่ดีจริงอ่ะคนไม่เยอะอันนี้คือบอกว่าคนเยอะตั้งแต่เปิดยันปิดที่นี่นะคะก็จะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง2 ทุ่มก็คือแบบช่วงเวลาไหนก็คนเยอะนะเดี๋ยวเราเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันว่าหน้าอย่างเรานี่จะต้องยกเครื่องอะไรใหม่บ้าง
หมอบอกไปเกิดใหม่มา
ก็มาถึงที่นี่นะคะสิ่งแรกที่เขาจะต้องให้ทำคือเขาจะต้องซักประวัติเราก่อนว่าแบบประวัติส่วนตัวแพ้ยาอะไรมีโรคประจำตัวอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพื่อเป็นข้อมูลในการรักษาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้คุณหมอวิเคราะห์นะคะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง
มาล่าสุดธันวา 62
คนคือหลังจากที่เรา
อ่ะไปดีใจไหม ดีใจไหมเจอคุณหมอ
ดีใจแล้วจะได้แบบเป็นคนแล้วจะได้เป็นคน
เพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นคน
เป็นคนอยู่
ตื่นเต้นจนเลยห้องอ่ะ
ตื่นเต้นมากเลยทุกคนจะหล่อแล้วจะหล่อแล้ว สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
หมอหน้าเด็กมากเลยทุกคน
<laughs> โอเคเชิญนั่งครับเชิญนั่งได้
เดี๋ยวโอ้โห
หมอหน้าเด็กมากหมอ
เลยครับ
ลุงของจริง
หน้าเด็กมากเลยอ่ะดูสิดูสิอุ้ยหล่อมาก
เดี๋ยวนะ
เราอยู่กับคุณหมอกานะทุกคนหมอหล่อมากรับหมอ
อ่าฮะ
<laughs> คุณหมอว่าจะทำยังไงให้พี่อ๋องสามารถอยู่
หน้าเด็กไหมหมอ
กับยูทูบเบอร์เด็กๆคนอื่นๆได้บ้าง
คือน้องบอกว่าผมหน้าแก่คือผมเสียเลยอ่ะ
จริงๆก็หน้าก็ดูเด็กอยู่แล้วนะครับโดยเรียกด้วยองค์ประกอบหน้าก็ดูเด็กอยู่แล้วนะครับแต่เราอาจจะมาแก้เรื่องริ้วรอยที่มันเริ่มมาตามอายุหน่อยนะครับริ้วรอยตรงตีนกานะครับแล้วสักพักเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นรอยถาวรและเส้นเนี่ยครับผม
อ่าครับ โอ้โห
ดังนั้น
ดีนะ
ดังนั้นก็ควรฉีดป้องกันไว้ครับอย่างน้อยๆสักปีละครั้งแล้วลองเลือกหน้าผากหน่อยครับเนี่ยครับ
ป้องกันไว้
เส้นค่อนข้างเยอะนะครับแต่ของเราอ่ะ จะมีเส้นตรงนี้ครับที่ชิดขอบตามากๆเส้นนี้อาจจะหายไม่หมดนะ
เจ็บไหมฮะ
ฟิลเลอร์ไม่เจ็บ
ต้องถามก่อนว่าเจ็บไหม
ไม่
ฟิลเลอร์สบายมากฟิลเลอร์
คือสบายมาก
อ๋อสบายมาก
ใช่เพราะว่าฉีดฟิลเลอร์จะฉีดยาชา2ทีตรงนี้1 2 ที่เหลือก็ไม่รู้สึกแล้วได้ไม่มีโรคประจำตัวแพ้ยาเนาะ
อืม ผมไม่มีครับ
โอเคได้ครับ
ถ้าหล่อแล้วจะลืมคนดูไหมพี่
ไม่ลืมยิ่งรักคนดูคนดูอย่าด่าพี่แก่นะมันเจ็บอ่ะ
เดี๋ยวจะเด็กขึ้นนะเด็กขึ้นอีกสัก5 ปี
เออ
อุ้ย9 ปีเลย
ดีใจดีใจ
งั้นเดี๋ยวหนูขอ10 ปี
อ้อยจ๋าให้คุณหมอดูหน้า
อ่ะ
ได้ครับ
พี่จบแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่อ้อยจ๋า
อยากหน้าเรียวลงเนาะถูกไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนมุมปากมันจะตกอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆวันนี้เดี๋ยวก็ฉีดสลายไขมันก่อนนะครับกัดฟันเลยครับ แล้วก็ช่วงกรามนะครับที่จะทำให้หน้าด้านล่างดูดีขึ้นเนาะ
นี่มีตีนกาไหมเรามีตีนกาไหม
มีนิดนึงครับไม่เยอะยังไม่เยอะมาก
ร่องรอยประสบการณ์เขายังไม่เยอะเท่าพี่อ๋องนะ
ปกติใช้แอปสโนว์ครับสโนว์หรือว่า
ใช่ค่ะทุกแอปบนโลกใบนี้เลยค่ะ
หมอรู้ หมอมันรู้เลย <laughs>
ใครไม่อยากใช้แอปนะทุกคนต้องมาด่วนเลย
เดี๋ยวรอดูพวกเราเป็นยังไง
ไปกัน
โอเคได้ครับ
เราก็จะเช็ดหน้าก่อนค่ะไม่เป็นไรค่ะเราสู้ตายเพราะว่าหมอหล่อนะ <laughs> เดี๋ยวก็จะมีคนมาเพิ่มไงมาเพิ่มเพราะว่าหนึ่งเลยคือมาเพราะว่าดีคลินิกดีอีกครึ่งหนึ่งมาดูหมอ
นี่
ปวดหน่อยนะ
แค่นี้เอง
แค่นี้เองเหรอ หมอเบามือเบามากเลยนะ
ใช่หมอมือเบามากอันนี้ก็เป็นการแช่เย็นไว้นะคะเพื่อที่จะทำให้เราไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะแก้มเล็กแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ยังทนได้ค่ะหมอ
ยังทนได้อยู่โอเค
หมอเป็นกำลังใจให้เขาเขาทนได้
ได้
อันนี้ไม่ต้องถ่ายก็ได้อันนี้ปวดจริง <laughs> มันก็เจ็บจะบอกไม่เจ็บเลยมันก็ไม่ใช่แต่มันเจ็บแบบทนได้ทุกคน
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง ทนได้ใช่ไหมเจ็บแบบตีทนได้ใช่ไหม
มันเป็น มันก็เจ็บเหมือนเราโดนฉีดยาอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ต่างกันมากใช่ไหม
ใช่ตาพี่อ๋องแล้วอย่าพูดเยอะไป
<laughs>
ไม่ต้องยั้งเลยนะคะคุณหมอ
อืม
เย็น
<laughs> พี่อ๋องของเราก็จะ18อีกครั้ง
จะหน้าเด็กอีกแล้วตื่นเต้น
อันนี้เจ็บไหมครับแหลมแหลมไหม
อือฮึ
รู้สึกแหลมไหมครับหรือว่าไม่รู้สึก
รู้สึกแรง
รู้สึกแหลม แล้วตรงนี้ล่ะครับ
ไม่รู้สึกครับ
ตรงนี้ไม่รู้สึกเนาะ
ใต้ตาดูอิ่มขึ้นมาทันทีน่ะ
ใช่เพราะว่าเวลาแก้เนี่ยควรแก้ช่วงนี้ด้วยครับ ถ้าเราฉีดแค่ร่องแก้มอย่างเดียวมันดูไม่สวย
อ๋อ มันก็จะดูยังไม่เด็กพอใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ฟิลเลอร์ที่นี่ราคาไม่แพงอยู่แล้วดังนั้นซื้อไปเลยครับ2
อันนี้มันอยู่ได้นานไหมคะคุณหมอ
ประมาณปีถึงปีครึ่งครับฉีดทีนึงก็อยู่ยาวๆดูดีไปเลยยาวๆเลยเป็นปี
อีกคนมาเอาออกอีกคนมาเอาใส่
<laughs> ใช่แต่ก็ลดน้ำหนักอยู่นี่ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะกำลังทานคีโตอยู่
โอเคเลยฉีดอันนี้ก็น่าจะลงชัดขึ้นแหละครับลงไวขึ้น
แบบพอดีอกหักรักคุดก็เลยขึ้นมา20 โลค่ะ
แต่กินน้ำเยอะๆด้วยนะครับกินน้ำเยอะๆด้วยนะ
เฮ้ยแต่ดูหน้าอิ่มขึ้นมาเลย
เป็นไงบ้าง
ฉีดฟิลเลอร์ไปกินน้ำให้เพียงพอนะครับผู้ชายก็2 ลิตรครึ่งต่อวันเนาะนะครับพยายามอย่าขาดน้ำเพราะว่าฟิลเลอร์ที่ฉีดไปมันต้องการน้ำยักคิ้วขึ้นหน่อยครับ
อืม
ดีมากไอ้ที่รอยปูดๆไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันเป็นตัวยา15 นาทีเดี๋ยวก็ยุบแล้วหลังจากหน้าผากแล้วก็จะมาเป็น น้องกาที่พี่อ๋องเลี้ยงดูไว้นะคะเราก็จะมา จัดการน้องกา ตอนนี้แบบหลังฉีดอาจจะดูแปลกๆหน่อยลูกสัก15 นาทีมันก็ยุบแหละ แล้วพี่ก็จะหล่อเหมือนคุณหมอ
หมอหล่อ
เดี๋ยวเราจะเปิดเผยใบหน้าคุณหมอ
อาทิตย์หน้าไหมอาทิตย์
ท้ายเทป
ทุกคนครับอันนี้เป็นวีคที่
เป็นวีค 2นะคะที่เรามา
2หลังจากที่เราพับหน้าวีคที่แล้วแล้วก็วันนี้ก็คือ
ใช่ ไงหน้าเล็กลงบ้างไหมทุกคน
ดีไหมดีขึ้นไหมทุกคนดีไหม
ของพี่อ้อยนี่ต้องดูเรื่องหน้าเล็กของพี่อ๋องต้องดูเรื่องริ้วรอย
ของพี่ออมไหม ตีนกากับร่องแก้มอะไรเงี้ยวันนี้คุณหมอครบ2อาทิตย์แล้วเนาะ
ใช
คุณหมอ่ก็นัดมาดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างเผื่อมีการเพิ่มเติมเดี๋ยวเราเจอคุณหมอแล้วทุกคนนะบ๊ายบาย
ก็ฉีดไปแล้วเนาะ2 สัปดาห์นะครับก็แก้มบนแล้วก็แก้มล่างก็ลงเยอะเลยนะครับแต่ยังเหลืออยู่บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาฉีดเก็บเพิ่มนะครับทั้งแก้มบนแก้มล่างแล้ววันนี้จะเก็บเหนียงเพิ่มไปด้วยน้องเหนียงมันจะได้หายไป
น้องเหนียง
นะครับนะ
ลาก่อนน้องเหนียง นะ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ครั้งแรกในการฉีดเหนียงนะตกเหมือนเดิมเนาะ
ตื่นเต้น หมอทำไมไม่ฉีดยาชา
ยาชาก็ปวดเหมือนกันครับ
เจ็บอะไรหลายรอบอะพี่
เจ็บรอบเดียวครับ
ทุกคนครับเราสัญญาทุกคนว่าเราจะเปิดหน้าพี่หมอกันเดี๋ยวไปดูว่าพี่หมอที่ฉีดหน้าให้พี่อ๋องกับพี่อ้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างลุ้นไหมลุ้นไหมไปดูกันไปดูกันนี่นะครับพี่หมอการนะครับผมที่ดูแลพี่อ๋องกับพี่อ้อยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วิ่งมากดูหน้าพี่หมอวิ่งมากพี่หมอตามสัญญาละเราต้องเปิดหน้าพี่หมอละมา
ได้ ได้ครับ ได้เห็นครึ่งบนแล้วใช่ไหมครับ
เห็นครึ่งบนแล้วรู้แล้ว
อ่า
เฮ้ย หมอ
เอาไปรวมกันเอง โอเคครับได้ครับ
โอเค นี
สวัสดี่ครับ
สวัสดีครับพี่หมออยู่นั่นนะอยู่นี่นานไหมยังครับ
มาปีนึงแล้วครับของ LBC อยู่มาปีหนึ่งแล้วใช่ครับแต่ทำงานด้านความงามมาก็8
8 ปีแล้ว
ปีแล้วครับ
ยังไงพี่หมอหน้าใสไหม
มาก
โอ้
โอ้โหแม่งโคตรอลังการอะ
อายอ่ะ
ทำไมพี่กลมได้ขนาดนั้นนะเดี๋ยวนี้ทุกคนสามารถโกงอายุได้แล้วนะคะ
มันใจร้ายเห็นไหม
เอ้ยแต่อย่างเงี้ยเชื่อหนูไหมว่าคลิปเนี้ยลงไปต้องมีคนอยากไปทำแน่นอนพี่เชื่อหนู
นี่ไงแกเรากำลังจะแจกนี่ไง
เอาจริงปะเนี่ย
กำลังจะแจก
เดี๋ยวคนดูได้ทำหนูอะ
คือแกไปทำได้คือเขาไม่ได้จ่ายเรานะเว้ย
อ๋อโอเค
<laughs> บอก
เขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ
เขาไม่ได้จ่ายเรานะเขาไม่ได้จ่ายเราแต่คือเราก็แบบประมาณว่าพอเราไปทำหน้าปุ๊บเราก็อยากให้แฟนคลับเราได้ทำ
ได้ไปทำบ้างนะคะ
เราก็เลยไปขอเขาว่าหมอขอมาแจกได้ไหม <laughs> เราก็ได้มา
ได้มาจริงๆนะทุกคนแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ของเรานะคะ
เราเขาก็แบบว่า
นั่นก็คือว่า
ให้เรามา
และกติกาที่เราจะ
เขาให้อะไรก่อนเขาให้อะไรก่อน
เขาให้เจ้าตัวอะไรเอ่ย
ให้โบท็อกปีกจมูกเนี่ยอันนี้ยังอยากไปทำเลย
หนูอยากไปทำอ่ะคือแบบลองสังเกตว่าดาราเขาจะมีปีกจมูกกันแบบเล็กๆกันทุกคนแบบขยับไม่ได้อ่ะแต่อันนี้เราแบบ
เวลาเรา กระดิกได้ เวลาเก่งหรืออะไรเงี้ยมันไม่สวย
เก่งไม่บานเวลายิ้มหรือแบบอะไรต่างๆมันก็จะแบบสวยเป็นทรงจมูกดูเรียวอันนี้ฉันอยากทำนะ
เออไปดิ
แต่อันนี้ใช่ไหมที่เขาจะแจก
ก็ ใช่
5 คน
5 คนเลยไปทำฟรีได้เลย
กติกาก็คือกดไลค์เพจ Facebook ของ LBC คลินิกนะคะเรือบิวทีสแล้วก็แชร์คลิปนี้นะคะเปิดโพสต์เป็นสาธารณะนะคะเวลาเข้าไปดูจะได้สามารถเห็นได้เนาะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ตอบคำถามว่าไลโปวีคืออะไรและช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ก็ ไลโปวีก็ที่พี่อ้อยทำอ่ะ
ใช่ย้อนกลับไปดูนะคะย้อนกลับไปดู
เออแบบใบ แบบไลโปวีอะไรแบบ
มันก็จะหายไปเลยอะไรอย่างนี้
แก้มเกิมไขมัน
ช่วยสุดๆแล้วนะ
เออ
แล้วก็แคปหน้าจอที่กดไลค์หน้าเพจแล้วก็คอมเมนต์ตอบคำถามใต้โพสต์นะคะมาส่งมาที่ไหนดีเอ่ย
ใต้เอาใส่ใต้โพสต์
อ๋อใต้คอมเมนต์นี้เลยใต้คลิปนี้
ใต้คลิปนี้เออ
ใส่เมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะไปใครเป็นคนเลือก
แต่เขาคลินิกเขาเป็นคนเลือกแต่ก็เขาประกาศที่
โอเคอันนี้ก็ต้อง หน้าเพจนะคะ
เพจของคลินิกนะเพราะนั้นก็ ต้องไปก
LBC Clinic Review Test นะคะ
ดติดตามเขาไว้กดถูกใจเขาไว้ <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นเกมเสร็จแล้วก็เออสบายตัว
ลืม
<laughs> ไม่ไปดูผล
สรุปสละสิทธิ์ร้องไห้เลยทีเนี้ยเฮ้ยทำไมช่องเราเหมือนเหลือจังเลยแบบอยากได้อะไรก็บอก
<laughs> เออ เนาะ อยาก ใช่เราก็จะขนของไอ้ซันที่มี <laughs> อยากได้อะไรขายไอ้ซัน
ไม่เหลืออะไรแล้วตอนเนี้ย เหลือแต่ตัวกับหัวใจจะเอาไหมอีกนิดนึงหัวใจก็จะไม่เหลือแล้ว
ไอ้ซันก็หมดแล้ว ไปละ
เอาก็ถ้าสมมติหัวใจหนูให้เขาก็
ใครที่ไอ้ซันให้หัวใจไปได้โปรดคอมเมนต์และแคปมาบอกหน่อยที่คุยใน inbox แคปมาบอกหน่อย <laughs> ปิดคลิปกันเถอะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องซันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะคะทุกคนกดไลค์ด้วยนะจริงๆดูก็กดไลค์ด้วยกดยังกดไปกดฉีกกดยังไปแล้วค่ะบ๊ายบาย